งได้ครบสามรอบแล้วว่าเนาะ มาฮอดบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่หลังงาม มาเห็นแล้วก็ถือว่าสดสวยงดงาม สะดุดตาสะดุดใจเนาะ พี่น้องว่างามบ่พี่น้อง
งามครับ
เป็นตาปักกุมซุ่มเย็นบ่
เย็น
เป็นตาอยู่เย็นเป็นสุขบ่
เย็นเป็นสุข
เป็นตาอยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
โอ้ อยู่ดีมีแฮงครับ
เอาบ้านหลังนี้เนาะ บ้านนี้เนาะ บ้านเอา ถ้าพี่น้องว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่หลังงาม เป็นตาอยู่เย็นเป็นสุข เป็นตาอยู่ดีมีสุข เป็นตาอยู่ดีมีแฮง บ้านพ่อพราหมณ์ก็สิเอิ้นเบิ่งทางเจ้าภาพเบิ่งก่อนเนาะ มีผู้อยู่เฮือนผู้ซ่านอยู่บ้านอยู่ซองบ่ เป็นจังใดเนาะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้าของเฮือนเจ้าของบ้านเจ้าของซองบ้านหลังใหม่หลังงามอยู่เฮือนบ่เนาะ อีพ่อเอ้ย แสดงว่าเพิ่นอยู่อยู่ แต่ว่าเพิ่นสิเท่าไหร่นิดนึงอยู่หลังอ่ะ เอิ้นเป็นเทื่อที่สองเบิ่งบัด พ่อใหญ่เอ้ย อยู่บ่น้อ ลูกหลานมาตะกวงตะไกลว่าสิมาค้ำมาคูนให้นี่ พอได้อยู่ พอได้พัก พอได้เซาบ่น้อ มาเห็นแล้วคิดมักได้พ่อเอ้ย ลูกเต้าลูกหลานมาตะกวงตะไกลว่าอยากมาค้ำมาคูนมาสั่นก็เลยว่าอยากใช้บริการเฮือนหลังนี้เนาะ บ้านหลังนี้ เป็นจังใดเนาะ มีผู้อยู่บ่ มีผู้อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ้านบ่น้อ
มาแล้ว มาแล้ว ไม่แล้วเนี่ย ไม่ให้คุยง่ายๆนะ
โอ้ พากันมาแต่ไสน้อ มาแวดล้อมสามพี่เจ้าสามเหล่าน้อ อีบ่าล่วงพ่องพ่อมาแต่ไสน้อ บอกข่อยแหน่
เพิ่นว่ามาแต่ไสติมาเวียนอยู่สามรอบสามเหล่า อีมาล่วงพ่วงพัว หาบกระดอนค้อนกระตานี่ เพิ่นว่ามาแต่ไสว่าซั่น ตอบเพิ่นเนาะอีแม่เนาะ ตอบเพิ่นให้เพิ่นให้ฮู้จักให้หายข้องใจว่าเฮานี่ ไปหยังมาหยังเนาะ จึงพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานมาหาบมาเวียนอยู่นี่สามรอบเนาะ สิได้ถามสิได้ตอบคำพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ มาย่างวนเวียนล้อม หาบกระดอนค้อนกระตา ขนสิ่งของยามมืดเช้าแต่มืดฟ้า มาตั้งแต่ไส โอ้ย พวกผู้ข้า พาลูกหลานพากันมาแต่เมืองมัน เมืองคำพองแดนอบอุ่น เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ อดีตกาลแต่ก่อนกี้ บ่มีแล้วสิทุกข์จน ได้ข่าวว่าคนทางพี้ หมู่ 2 หินเหล็กไฟเฮา ได้มีการขึ้นเฮือนใหม่ เกิดมีความเหลื่อมใส อยากมาค้ำคูณให้ลูกเต้า อยากเซายั้งพักเย็น ของจำเป็นขนมาให้ ของแนวใดบ่เขินขาด บ่ประหลาดหลากเล่าว มาคูณค้ำให้มั่งมีพ้นตัว อีพ่อเอ๋ย อีพ่อเอ๋ย
โอ้ ได้มาเบิดอันตัวแนวอยู่เนาะ เป็นจังใด แหลูกทองมองลูกกัว พักบัวพร้อมมาได้สู่อันอยู่บ่น้อ
โอ้ย แหลูกทองมองลูกกัวพักบัวพร้อมเนาะ มาได้นำบ่ เพิ่นว่า เอาตอบเพิ่นบัดนี้ มาสร้างว่าแท้ อีพ่อเอ้ย หากสิมาคูณค้ำ ขอโทษนำข่อยแน่ เว้าเสียงแฮงอย่าเคียดแค้น ขอนำเจ้าผู้เที่ยวจร ข่อยขอวอนถามถ้วน ในขบวนได้อีหยังมาแน่ หรือแม่นมาพักเล่น หาแนวได้หากบ่มีซั่นบ่ อัญญาเอ้ย มีหลายอันแนวมาต้อน พาลูกหลานหาบกระดอนค้อนขวมทง เทิงเพิ่งแบกหาบหิ้ว ขนมาพร้อมคู่สู่อัน มีบ่น้อสุบเกิง ผ่าส่องเบิ่งดวงดาว ฟ้าวเอามาไวๆ ได้อีหยังมาแท้ ได้มานำอยู่เด้อพ่อเด้อ
โอ้ ได้มาอยู่เนาะ
ครับผม
ว่าสิมาอยู่นี่ มีอีหยังมาแน่เนาะ มีงัวควายช้างม้า หมูหมาเป็ดไก่ บ่าวไพร่เสนาหมู่นั้น ได้มาพร้อมสู่คนบ่เนาะ
โอ้ย อันนี้เนาะ บ่าวไพร่ข่อยข้าม้าใช้ข่อยยิงข่อยซ้ายเนาะ กล้วยน้ำหอมแนวอยากแนวกินลูกหลานได้เตรียมมา ได้มาเมิด มีบ่น้อสุบเกิง ผ่าส่องเบิ่งดวงดาว ฟ้าวเอามาไวๆ ได้อีหยังมาแท้ ได้มาเมิด ถืกต้องแหลูกทองมองลูกกัว มีปิ่นเพชรปักหัว หวังเอาตัวมาอยู่ใกล้สิพอได้แน่บ่น้อ โอ้ย หากมาหวังดีบ่มาฮ้าย มาหลายๆ ขอถามว่า เตรียมยิงซ้ายข่อยข้าหามาพร้อมแน่บ่น้อ โอ้ย มาหวังดีดอมด้วย ท่านแสงแดดเซ็งซา เตรียมยิงซ้ายข่อยข้าหามาพร้อมบ่ขาดเขิน อันว่าเงินคำแก้ว แนวนิลเพชรน้ำเอก เหล็กเหลาแหลมมีดพร้า ขนมาให้คู่สู่แนว มีบ่น้อช้างม้า หมูเป็ดไก่งัวควาย กล้วยน้ำหอมแนวกิน ได้บ่น้อให้จาเว้า แนวว่าใจประสงค์แล้ว มีแนวใดสิส่วนส่ง ใจประสงค์มาอยู่ใส่ เอามาให้คู่สู่อัน ช้างงัวควายหมู่นั่น ทั้งเป็ดไก่หมูหมา แนวของกินปูปลา ได้หับขนมาต้อน ขนเอาพระพรมาให้ มหาไส้เข้ามาสู่ มาขอยั่งขออยู่ เปิดประตูป่องให้ บันไดแก้วอยากย่างเด้ บันไดแก้วอยากย่างเด้ อีพ่อเอ้ย
โอ้ ว่าจะมาอยู่นี่ซั่นแหม
ครับผม
โอ้ คันมาอยู่นี่ ข้อยสิขอตรวจค้นถุงพายสิได้บ่ ย้านแต่เอาของที่ฮ้ายขึ้นมาเข้าสู่เฮือนซะดอก
โอ้ย เดี๋ยวนี้ว่าจะขอตรวจค้นถุงพายเพิ่นติอีพ่อติ เอา ถ้าสิตรวจก็ให้อีพ่อเพิ่นตรวจเนาะ เพิ่นว่าย้านเอาของบ่ดีบ่งามมาใส่เฮือนใส่ซานเพิ่นเนาะ ของบ่ดีเพิ่นบ่เอาขึ้นเฮือนขึ้นซานเด้ เพิ่นเอาแต่ของดีขึ้นใส่เฮือนใส่ซานเนาะ เอา ถ้าเพิ่นสิตรวจก็ให้เพิ่นตรวจซะก่อนบัด เอา
โอ้ย หาก่อนเด้อ ขอตรวจค้นนี่ล่ะ โอ้ ก้อนหยังน้อ สมาเหลี่ยมยุบยุบเสนอหัน
โอ้ย อันนี้ก้อนหยังวะติ นำมามื้อนี้เอาแต่ของมีค่าที่อีพ่อ เอาแต่ของที่อันประเสริฐมา คือก้อนนี้คือเป็นก้อนเงินเด้อพ่อเด้อ เอามาเฮ็ดมาสร้างในเฮือนในซานในบ้านหลังใหม่หลังงามเฮา ยังบ่ทันแล้ว
ก้อนเงินก้อนคำเนาะ เอาไว้ซะก่อน
ถ้าก้อนเงินน่ะเอาไว้
โอ้ ก้อนนี้มันหยังน้อ ว่านี่
ก้อนนี้เหลี่ยมๆ สดใสแววแวววับวับนี่เป็นก้อนทองอีพ่อ เอาเงินทอง เอาเงินมาแล้วก็เอาทองมานำ สองอย่างแล้วเด้นี่ มีแต่ของมีค่า
มีแต่ของค้ำของคูณเนาะ
แม่น เอามาค้ำมาคูณให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน พอได้มีความปักกุมซุ่มเย็นว่าซั่นดอกอีพ่อเอ้ย
เอาไว้ซะก่อนเนาะ ก้อนที่สาม
อันนี้เป็นก้อนคำอีพ่อ โอ้ ก้อนคำ มีเงินมีทองแล้วก็มีคำ พระรัตนตรัยทั้งสามนี่เอามาค้ำมาคูณ เอามาเฮ็ดมาสร้าง ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน พอได้มีความปักกุมซุ่มเย็น ว่าซั่นเถาะอีพ่อเอ้ย
สาธุเด้อ
เอาไว้คือเก่าเด้อพ่อเด้อ ให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างครับผม
ก้อนนี้หยังสมาดำๆ แท้หั่น
อันนี้ก้อนนี่เป็นก้อนหยังน้อ ก้อนอื่นที่จกออกมาคือจังมีความเหลี่ยมเสา มีความแวววับ ตัวนี้สงสัยย้านเป็นก้อนเส้าอยู่อีพ่อ
อันนี้ก้อนเส้านี่เพิ่นว่าเอาเข้ามาเฮือนมาซานมันบ่ดีบ่งามเด้อ มันเส้ามันหมอง เอามาบ้านมาซองเพิ่นว่ามันบ่ค้ำบ่คูณ เอาถิ่มซะเนาะ
ถ้าพ่อว่าบ่เอา เอาถิ่มเด้อพ่อเด้อ
ของบ่ดีบ่งาม ของเส้าของหมอง เอาถิ่มซะเนาะ ไป เอา คำว่าซั่นๆ มาค้ำมาคูณ มาอยู่เฮือนอยู่ซาน ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข เชิญเด้อ บาดเด้อ
เอา บาดนี้เพิ่นเชิญขึ้นเฮือนแล้ว อีพ่อ บาดเฮาเจ้าภาพกับแม่บ้านเด้อ เอามายืนอยู่นี่ล่ะเด้อ บาดนี้ หากสิมาคูณให้เฮือนซานพวกลูกหลานอยู่ บ่ให้ทุกข์ยากไร้ ขอเชิญได้ขึ้นสู่เฮือนแท้แล้วท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย เอาลูกหลานเหยียบ